ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับทางพช.ก็มีความยินดีอย่างยิ่งที่ แถลงข่าวการจัดงานวิถีพลังไทยครั้งที่ 3 ซึ่งครั้งนี้ก็ห่างจากครั้งที่แล้วก็ประมาณ 10 กว่าปีครับ ในส่วนนี้เป็นงานที่จะมีความสำคัญมากเลยนะครับ ก็เพราะว่าเป็นงานที่จะเปิดโอกาสให้พี่น้องชุมชนทั่วไทยเป็นพระเอกแล้วก็มาเจอกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนำเสนอแนะโครงการต่างๆ รวมไปถึง ขอเสนอ ข้อแนะนำเชิงนโยบายกับทางรัฐบาล ว่าถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนแปลงวิธีการพัฒนาประเทศเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรจากมุมมองของพี่น้องประชาชน ซึ่งในส่วนนี้นะครับผมอยากเรียนนิดนึงครับว่าในฐานะที่ผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์การพัฒนาเนี่ยก็ได้ทำงานพัฒนาประเทศมาเป็นเวลาหลายสิบปีผมจริงๆจะ30 ปีละแล้วสิ่งที่พบเห็นก็คือว่ายิ่งพัฒนาชุมชนยิ่งอ่อนแอ ยิ่งพัฒนาประชาชนยิ่งเป็นหนี้สูญเสียที่ดินทำกินป่าไม้เสื่อมโทรมแหล่งน้ำหดหายไปรวมไปถึงเรื่องของการพัฒนาที่ทำให้เราเนี่ยนับวันก็ยิ่งจะ สารวันเตี้ยลง ทั้งหมดเนี่ยเป็นผลจากการพัฒนาในรูปแบบเดิมๆครับก็คือว่าเน้นจากข้างบนลงข้างล่างเน้นเมืองใหญ่เน้นอุตสาหกรรมเน้นเจ้าสัวเน้นเงินทุนแต่ว่าไม่เน้นพี่น้องประชาชน แต่ที่น่าสนใจที่สุดคืออะไรรู้เปล่าครับว่าจากการที่เราทำงานมาเกือบ 25 ปีของพช.เนี่ยเราพบว่าการทำงานกับพี่น้องประชาชนคือความหวัง สิ่งที่เป็นไปไม่ได้กับเป็นไปได้หลากหลายโครงการเช่นโครงการที่เราพบขณะนี้ก็คือโครงการคลองลาดพร้าวคลองเปรมประชากรซึ่งยากที่จะเปลี่ยนแปลงให้คลองที่ สกปรกเต็มไปด้วยแหล่งสลัมเนี่ยกลายเป็นพื้นที่การพัฒนาที่ ทุกคนมาดูแม้กระทั่งต่างชาติก็ขอมาดูงานรวมไปถึงเรื่องของการทำป่าชุมชนโครงการสัจจะออมทรัพย์โครงการสวัสดิการชุมชนและโครงการบ้านมั่นคงของเราทั่วประเทศไทยที่ดำเนินการทั้งหมดนี้ครับเป็นโครงการพัฒนาตามแนวทางใหม่ก็คือการเข้มแข็งจากฐานราก Strength from bottom ก็คือจากพี่น้องขึ้นไปแล้วหลังจากนั้นก็จะสามารถทำได้โดยไม่ต้องรอใครพลังอยู่ที่มือของเขาอยู่แล้วบางพื้นที่นะครับเก็บออมได้หลายสิบล้านบาทด้วยตนเองไม่ต้องรอเงินล้านจากใครแล้วก็ขณะเดียวกันก็สามารถจัดการปัญหาหนี้นอกระบบจัดการเรื่องของน้ำชุมชนปุ๋ยชุมชน วิสาหกิจชุมชน การออมชุมชนแล้วทำให้เกิดความเข้มแข็งที่ผุดขึ้นมาในพื้นที่ต่างๆทั่วไทย งานวิถีพลังไทยครับเป็นงานที่เรานัดหมายมาเจอกัน จากที่ผู้นำชุมชนของเรานะครับเดี๋ยวจะได้คุยกับเขา ผู้นำชุมชนของเราก็แยกย้ายทำงานในแต่ละพื้นที่แต่งานวิถีพลังไทยคือการนัดเจอกันที่ทุกคนจะมาเติมไฟให้ซึ่งกันและกันมาโหมไฟของการพัฒนาโหมความเชื่อมั่นว่าเราทำได้แล้วเราได้ทำมาแล้วแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันรวมพลังของพี่น้องประชาชนแล้วก็หมุนวนล้อของการพัฒนาในรูปแบบใหม่ที่มาจากข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นต้นแบบให้กับทุกพื้นที่ทั่วไทยและผมมั่นใจนะครับอีกไม่นานเราก็จะเป็น ที่กล่าวขวัญของทั่วโลกว่าประเทศไทยทำได้ และเป็นต้นแบบให้กับทุกคนต่อไปครับ
31 กรกฎาคมและก็วันที่ 1 สิงหาคมนั้นนะครับ ก็มีเนื้อหาของงานทั้งในส่วนของนิทรรศการนะครับ ทั้งในส่วนของงาน การ งานวิชาการจากผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ที่มาจากส่วนราชการภาคเอกชนมาร่วมกันแสดงนะครับ มาร่วมกันแสดง แล้วก็ การสินค้าจากชุมชน จากทุกภูมิภาค 5 ภูมิภาคนะครับ ทั้งในภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง และก็ภาคกรุงเทพปริมณฑลและตะวันออกเนี่ยได้มาร่วมกันมากกว่า 100 ล้านครับก็ที่อยู่ที่ศูนย์ราชการก็เดินทางสะดวกนะครับ เชิญชวนนะครับ ทางส่วนราชการทุกส่วนซึ่ง นะครับ เราก็มีหนังสือเชิญไปแล้วนะครับมานะครับ ทั้งส่วนสถาบันการศึกษา นักศึกษาต่างๆนะครับ รวมทั้งพี่น้องประชาชนนะครับ เข้ามานะครับ เข้ามาร่วมงานกับเรานะครับ อยากบางคนที่ยังไม่มีบ้านนะครับ บางคนที่บ้านพังๆไม่รู้จะทำยังไงมาครับ ที่นี่มีคำตอบครับ บางคนที่ได้รับสวัสดิการเบี้ยนะครับ เบี้ยยังชีพจากรัฐบาลเบี้ยผู้พิการจากรัฐบาล ได้รับเงินสนับสนุนเด็กแรกเกิดแล้วยังมีความรู้สึกว่ามันยังไม่พอนะครับ ยังไม่พอที่นี่มีคำตอบครับว่าจะทำอย่างไรนะครับ บางคนที่กลัวว่าเวลาตายไปแล้วจะไม่มีเงินทำศพนะครับนี่นะครับเป็น3วันที่ พี่น้องขบวนความชนมีความตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะเอาเรื่องราวมานะครับ เข้ามาจากคนชนบทเข้ามาสู่ในเมืองนะครับ เข้ามาสู่ในเมืองเพื่อที่ให้เกิดการแลกเปลี่ยนกันและขยายผลต่อไปเพราะฉะนั้นชวนทุกท่านนะครับ ได้ร่วมกันนะครับมาเป็นเจ้าของงานนี้ร่วมกันครับ
ชุมชนเปลี่ยนประเทศไทย ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศไทย โดยที่ไม่ต้องรอใครแล้วทุกอย่างอยู่ภายใต้มือของเรา ขอบคุณครับ